สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ ลุงอ้วนนะครับ สาขาสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะฮะ STD ครับ บริการหลังการขายไว้ใจ ทีมงานเรานะฮะ ทีนี้วันนี้จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากชาวคณะมือใหม่นะครับ สำหรับรุ่นพี่ หลายๆคงคงทราบดีอยู่แล้วอันนี้กรณีที่ เรา เกิดอุบัติเหตุใบพัด หัก ไม่ว่าจะชนหรือว่าคว่ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดอุบัติเหตุณเวลาละหน้างานแล้วเราไม่มีน้ำยากันคาย เอ่อ เวลาขันไปแล้วทำไม น็อตมันถึงคายแล้วใบมันหลวม แล้ว พอนานๆไปปุ๊บ น็อตหลุดทำให้ใบ หลุดกลางอากาศหรือขาด ที่โคนใบกลางอากาศ ทำให้ตกอีกแล้วนั่นแหละมีวิธีแก้ครับเฉพาะ เฉพาะหน้านะครับ โดยการ ใบขาดเนี่ยขันน็อตออก วันนี้ ยันพรุ่งนี้วันลืนคิวยาว รีบ แต่ปัญหาเจ้ากรรมโหขึ้นบินสองหน ล่วงสองหน เพราะน็อตคายขายไม่อยู่ เพราะอะไร ใส่บางทีก็ใส่น้ำยากันคายก็ ช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้เพราะ น้ำยากันคายมันต้องมีระยะเวลาการเซตตัวของมันให้ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับถึงจะแข็งตัวแล้วก็ทำให้น็อตไม่คลายได้เพราะฉะนั้นเวลาบินถึงใส่ไปก็ ถ้าไม่ได้เวลามันก็ <coughs> น็อตมันก็คลายอยู่ดีครับ แล้วก็สาเหตุของการตก และอื่นๆอีกมากมาย เราก็ต้องมัวพะวงคราวนี้ไม่กล้าบินแล้วมือใหม่ ลวงสองหนวันนี้ ดะหมดไปแล้วค่าใบ ถ้า แปด เอ็กซ์ ก็ อย่างน้อยๆไม่ใช่คู่เดียวอะ ถ้าลวงทีใช่ไหมฮะใบละสิบไร่ยี่สิบไร่ไปละตามทุนไป เพราะฉะนั้นมีวิธีครับ อ่าก่อนอื่นเปลี่ยนใบ ขันใบมาเปลี่ยนใบ ใบก็ต้องใส่ตามรหัสมันนะ ซี ดับเบิลยู หรือ ซี ซี ดับเบิลยู นะใส่ตามรหัส ของคลิปจับใบหรือเอ่อของมอเตอร์หรือ รหัสของใบเก่านะดูดูไม่ยากครับ ซี ดับเบิลยู หรือ ซี ซี ดับเบิลยู นะต้องใส่ให้ถูก หันให้ถูกหน้าใบ ห้ามหงายใบครับ คว่ำใบ <laughs> อันนี้ก็คงทราบทีแล้ว อ่าอันนี้ไปเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ใส่คลิป เอ่อคลิปจับเสร็จปุ๊บ ก่อนใส่น็อต เนี่ยเรามีคีม อ่าหรือใบเลื่อยคมๆนะ ใบเลื่อยคมๆมีติดไว้เลยคีมเนี่ยไงคีมมันต้องมีติดไว้ เนี่ยครับ จัดการ ทำให้เกลียวมันล้มประมาณห้ามิล อย่างน้อยๆห้ามิลนะเกลียวมันล้มบีบนะให้เกลียวมันล้ม ปลายก็ได้ครับ ปลายประมาณห้ามิลครับ หรือไม่ก็ ถ้าเมื่อความมันไม่ไม่แน่ใจครับ บีบให้ล้มไปเลยครับ หลายๆหลายๆมุมหน่อยหมุนหมุนบีบให้ล้มไปเรื่อยๆให้เกลียวมันให้เกลียวมันล้ม อาจจะไม่เห็นนะเพราะกล้อง กล้องลุงไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยซูมอะ ซูมแต่หน้า ช่างเดียว <laughs> โอเคครับอ่าทีนี้เสร็จปุ๊บก็ทำทั้งสองข้างเหมือนกันขันเข้าไป อ่าทำการใส่ปกติ ขันปกติให้มันมีความหนืด เราจะรู้ได้ไงว่าเกลียวมัน มันใช้ได้หรือไม่ไม่ได้ว่ามันล้มพอหรือยัง ให้เราทำการขันแล้วมันจะตึงๆมือครับ จะหนืดมือไม่ขันเข้าง่ายถ้าขันเข้าง่ายเอาออกมาบีบขันใหม่ อ่าอย่างนั้นแหละครับ เสร็จปุ๊บ พอขันได้ที่ปุ๊บ อ่า ความหนืดของใบได้ที่แล้ว อ่าทีนี้ปุ๊บปุ๊บจับปุ๊บ ไม่ไม่ไม่แน่นมากไม่หลวมมากพอได้ที่แล้วเสร็จปุ๊บทำไงวิธีการ ที่ว่าจะดู ว่าใบคลายหรือไม่คลายให้ ใช้ mark ปากกานะครับเมจิกก็ได้อะไรก็ได้แต่เน้นเมจิกขีดเหล็กครับ มันจะอยู่ดีกว่าครับ อ่าขีดไปที่คลิปบอร์ดเอ้ยคลิปจับใบฮะ mark ตำแหน่งของมัน ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เราเปลี่ยนคลิป นะก็ก็ก็สามารถ mark ได้ครับ เพื่อ เพื่อในการฉับไวในการ เอ่อทำงานครับเวลาดูปุ๊บถ้า mark ไม่ตรง จุดที่เรา หัวน็อต ก็แสดงว่ามันขยับเราต้องขัน อ่า อันนี้คือเทคนิค ง่ายๆครับบ้านๆอ่าปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี เคล็ดลับเทคนิคดีๆมาฝากผมก็จะทำมาอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ทยอย ทำส่วนที่แบบว่า ปัญหาเฉพาะหน้าที่เจอประจำบ่อยๆครับ อ่า และจะแก้ยังไงเวลาทำงานแล้ว ให้ดูเป็นเหมือนมืออาชีพครับ ขอบคุณมากครับจากทีมงานที่ STD สาขาสวรรคโลกครับ